สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบันเทิงการช่างวันนี้ก็อยู่กับผมเทพบัญชาภูริมาตังเป็นนักศึกษาโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางเรียนพระดาบทรุ่นที่แปดครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาดูชิ้นงานที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับ มาครับ เราก็เริ่มจากการทำค้อนนะครับการทำค้อนเราก็ตัดเหล็กมาหนึ่งท่อนครับ แล้วก็เอามาขัดตะไบขัดตะไบปุ๊บ เราก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับเป็นรูปตารูปหน้าตาแบบนี้เลยครับ ค้อนครับนี่ครับ ครับ แล้วก็งานชิ้นต่อไปนะครับ เราก็ทำ C clamp นะครับซึ่ง C clamp เราก็จะเป็นเหล็กแผ่นแบบนี้ครับแผ่นหนาๆ แผ่นหนาๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จะกลายมาเป็น แล้วเราก็ขัดตะไบ กลายมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่เลยครับ ปึ๊บอันนี้ยังไม่เสร็จนะครับแล้วเราก็ เอาเหล็กท่อนมากลึงนะครับ กลึงให้เป็นแบบนี้ครับ พอกลึงเสร็จปุ๊บพอเราประกอบเสร็จปุ๊บมันก็จะได้หน้าตาแบบนี้ครับ ครับ
ก็สำหรับชิ้นงานของเราทุกชิ้นนะครับที่นักเรียนได้ทำมาได้ฝึกปฏิบัตินะครับ เราก็เปิดประมูลนะครับ โดยที่เปิดประมูลที่ค้อนในราคา
สามสิบบาทครับ
แล้วก็ C-clamp เปิดประมูลที่ราคา
ห้าสิบบาทครับ
ก็สำหรับคนที่ต้องการสนับทุยอ่าสำหรับคนที่ต้องการสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับน้องๆนักเรียนครับ ก็สามารถร่วมประมูลได้ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ เราจะปิดประมูลในวันที่
สิบห้าสิงหาคมครับ
ครับก็หลังจากวันที่ สิบห้า สิงหาคมเราก็จะทำการปิดประมูลครับก็สำหรับในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะเรียนแบบน้องๆครับ ได้สามารถเรียนได้ที่
วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีครับ
ฮะมึงแค่นี้ ไม่มีอย่างอื่นแล้วเหรอ
ไม่มีครับ
โอเค
อ๋อโครงการพระดาบทครับ
อ่าอ่าอืมชื่อเต็มครับชื่อเต็ม
ตามแนวทาง
ชื่อเต็มอ่ะชื่อเต็มโครงการอะไรโครงการอาชีวะ
อ๋อ โครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบทครับ
ที่ไหน
ที่วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีครับ
อ่าชื่อตามนี้นะครับก็สามารถเข้าไป search ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้ก็จะมีข้อมูลการเรียนการสอนของพวกเราอยู่ก็สำหรับในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ